เพราะว่ากันว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีเชื่อกันแบบนั้นจริงๆไหมครับ ถ้าฝันซ้ำๆเป็นเรื่องดีๆไปตลอดนี่ก็คงดีใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้ามันเป็นฝันร้ายไม่รู้จบนี่ก็คงเหมือนจะตกนรกแน่ๆเลย มันทำให้ผมนึกถึงหนังเกี่ยวกับความฝันเรื่องหนึ่งครับ และถ้าให้พูดหนังเกี่ยวกับความฝันก็คงหนีไม่พ้นเฟรดดี้ครูเกอร์นะครับ ค่อนข้างจะเก่าเลย ปีศาจที่คอยท่องความฝันยามราตรีเข้าทำร้ายผู้คนครับ เนื้อเรื่องแบบย่อๆนะครับ ก็จะประมาณว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับ โดนปีศาจไล่ตามฆ่าในความฝันครับ ซึ่งแต่ละฉากนี่แบบว่าเป็นภาพจำที่ติดตาใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ครับ นี่เป็นหนังสยองขวัญยุคก่อนและเป็น iconic ของหนังสยองขวัญที่ไม่อาจลืมเลือนได้ครับ แต่สิ่งที่ผมสนใจกลับไม่ใช่ตัวหนังครับ แต่เป็นปรากฏการณ์แบบเดียวกันกับในหนังครับ ที่มีกลุ่มคนที่สามารถฝันเห็นคนคนเดียวกัน พร้อมๆกันแบบนั้นจะมีอยู่ไหม เกริ่นมาซะยาวเหยียดครับ จนจะกลายเป็นช่องรีวิวหนังไปแล้ว พบกับเรื่องราวในวันนี้ครับ ThisMan คนหลอนฝันประหลาดในเดือนมกราคมปี สองพันหก ครับ ที่อเมริกามีคลินิกอยู่แห่งหนึ่งครับ เป็นคลินิกจิตแพทย์ที่คอยให้คำปรึกษาครับ มีเคสหนึ่งครับที่เขามาเล่าปรากฏการณ์ลึกลับแบบแปลกๆให้จิตแพทย์ฟังครับ เขาเล่าว่าเขาฝันถึงผู้ชายคนเดิมซ้ำๆครับในฝัน ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เคยเจอผู้ชายคนนี้มาก่อนครับ จึงคิดว่าอยากให้เขาอธิบายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ จึงบอกให้เขาสเก็ตออกมาเป็นรูปภาพครับ เพราะคิดว่าอาจจะช่วยให้เขาสบายใจขึ้นและเข้าใจสภาวะจิตใจที่เกิดขึ้นในตอนนั้นได้ครับเคสนี้ก็จบลงไปครับ หลงเหลือแต่รูปภาพของชายในฝันที่แปลกประหลาดอยู่บนโต๊ะของจิตแพทย์คนนั้น จากนั้นครับมีเคสที่สองเหมือนกันเลยครับ เข้ามาบอกจิตแพทย์ว่าผมฝันถึงคนแปลกๆซ้ำๆครับ จิตแพทย์เองก็ตกใจว่าทำไมเคสเนี้ยเหมือนกับเคสแรกที่เขาได้ทำไป ด้วยการเล่าและอธิบายรูปร่างและลักษณะนั้นตรงกันเหมือนเด๊ะๆเลยครับ ด้วยความสงสัยที่เกิดขึ้นเอง จิตแพทย์เจ้าของเคสจึงนำรูปสเก็ตไปปรึกษากับแพทย์ท่านอื่นๆครับทำให้เขาพบกับเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อที่ว่าคนไข้หลายคนในโรงพยาบาลนั้นก็เคยฝันถึงชายคนนี้ด้วยเหมือนกัน ทุกคนจึงเรียกชายปริศนานี้ว่า ThisMan ครับ เรื่องราวที่แปลกประหลาดนี้ได้สร้างความสงสัยให้กับผู้คนทั่วโลกครับ และในปี สองพันแปด ครับ เว็บไซต์ thisman dot org ครับ ได้ตั้งขึ้นเพื่อตามหาว่าคนที่เคยฝันถึงคนนี้คือใครกันแน่ครับ ThisMan ครับ โดยผลปรากฏว่ามีผู้คนกว่า สองพัน คนครับ ที่กระจายอยู่ทั่วโลกครับ อ้างว่าฝันถึงชายคนนี้เหมือนกันครับและผมขอหยิบยกตัวอย่างฝันอันแปลกประหลาดของการปรากฏตัวของ ThisMan คนนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับ ความฝันที่หนึ่งครับ มีชายคนหนึ่งครับ ฝันถึง ThisMan ซ้ำๆมาเป็นปีครับ วันหนึ่งครับ ThisMan ยื่นรูปแล้วมาถามว่า เอ้ย จักคนนี้ไหม จำไม่ได้หรอว่ารูปเนี้ยรูปของพ่อของคุณ และกลายเป็นว่ารูปที่เขายื่นมาครับ ก็เป็นรูปของ ThisMan เองครับ แค่ฟังก็อึ้งแล้วนะครับ มาพบกับความฝันที่สองครับ ชายคนหนึ่งครับ ฝันว่าติดอยู่ในห้างร้างครับ และอยู่ดีๆครับ ThisMan ก็โผล่เข้ามาครับ และเขาก็รีบวิ่งหนีสุดชีวิตครับ จนจนมุมครับ ไม่มีทางให้ไปต่อแล้วครับ เพราะมันเป็นทางตัน และชายคนนี้ก็ค่อยๆขยับมาใกล้ๆครับ และเขาก็ยิ้มขึ้นมาครับ พร้อมกับชี้ทางออกจากห้างร้างนี้ให้ครับ และฝันที่สามครับ มีชายคนหนึ่งครับ ที่เขากำลังฝันว่าตัวเองกำลังจะมีความสัมพันธ์ทางเพศกับชายคนนี้ครับ แถมทำให้เขายังรู้สึกดีมากๆด้วยนะครับ ทั้งๆที่เขาไม่ได้ชอบผู้ชายเลยนะครับ และฝันต่อไปครับ มีชายคนหนึ่งครับฝันถึง ThisMan ครับและ ThisMan คนนี้เข้ามาทำร้ายเขาครับโดยการเอามีดปาดคออันนี้ค่อนข้างสยองและฝันต่อไปครับในฝันครับมีคนคนหนึ่งครับเห็น ThisMan ในกระจกเงาครับแต่ ThisMan คนนี้เขาสวมแว่นนะครับโดยที่เขาไม่พูดอะไรเลยครับยืนนิ่งๆอยู่งั้นและจ้องมาที่เขาแบบนั้นแล้วก็ฝันสุดท้ายของเราครับมีคนคนหนึ่งครับเคยฝันถึงชายคนนี้สามครั้งครับซึ่งแต่ละครั้งครับหน้าตาของเขาจะต่างกันเล็กน้อยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผมยาวขึ้นคิ้วหรือว่าจะเป็นแบบทรงผมครับแต่ชายคนนี้จะพูดตลอดครับว่ามันจบแล้วทุกครั้งที่เขาโผล่มาในฝันครับแม้ว่าจะเป็นฝันคนละเรื่องก็ตามแต่นะครับแต่เขาจะกลัวมากครับและสงสัยว่าไอ้สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นที่เราพูดว่ามันจบแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับและนี่ก็เป็นการยกตัวอย่างความฝันที่แปลกประหลาดที่เกี่ยวกับ ThisMan นะครับบางทฤษฎีเชื่อว่าจริงๆแล้วครับเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยครับเพียงแค่เรื่องนี้กลายเป็นกระแสครับผู้คนก็หมกมุ่นอยู่บ่อยๆครับจนทำให้เก็บไปฝันเองหรือจริงๆแล้วทั้งหมดนี่อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญครับเพราะส่วนใหญ่แล้วมนุษย์จำเรื่องที่ฝันไม่ค่อยได้แม่นยำด้วยซ้ำครับทำให้คำกล่าวอ้างต่างๆครับอาจเป็นเพียงการคาดเดาครับจากความทรงจำที่เลือนลางก็ได้ครับเรื่องราวเหล่านี้ได้กลายเป็นเรื่องราวสยองขวัญครับลงสู่เว็บบอร์ดบนอินเทอร์เน็ตครับมีเรื่องราวต่างๆนานามากมายครับปนเปจนกลายเป็นเรื่องราวสุดพิลึกพิลั่นครับจนไม่สามารถรู้ได้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมคนผีปีศาจพระเจ้าลัทธิมาเต็มไปหมดเลยครับแต่ก็ได้มีสมาชิกของโฟจังท่านหนึ่งครับพบว่าเว็บไซต์ thisman dot org นั้นมีเจ้าของเดียวกับบริษัท Marketing ไอ ที บริษัทหนึ่งครับซึ่งบริษัทนี้ครับเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านการตลาดแบบกองโจรครับแถมยังสามารถสาวไปถึงตัวต้นเรื่องครับนั่นคือ Nutella ครับนักการตลาดที่ทำโฆษณาจนเป็นไวรัลหลายรูปแบบครับตั้งแต่การปลอม ยู เอฟ โอ เพื่อโปรโมทท่องเที่ยวการสร้างรูปปั้นเพื่อโปรโมทซีรีส์และ ThisMan ก็เป็นหนึ่งในผลงานที่ลือกันว่าน่าจะทำเพื่อโปรโมทภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับของค่าย Ghost House Picture ครับเรื่องว่า ThisMan ครับของผู้กำกับไลอันเบอร์ติโนครับซึ่งผู้กำกับคนนี้ฝากผลงานภาพยนตร์เด่นๆไว้ไม่ว่าจะเป็น The Stranger ครับปี สองพันแปด ครับและภาคต่อของ The Stranger Play at Night ครับในปี สองพันสิบแปด ครับซึ่งผู้คนในอินเทอร์เน็ตมากมายครับก็ไป search หาและรอแล้วรออีกครับแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานว่าจะมีภาพยนตร์เรื่อง ThisMan ออกมาครับสุดท้ายครับ ThisMan ก็กลายเป็นเรื่องราวสยองขวัญที่นิยมครับทำให้วงการภาพยนตร์ก็หยิบยกให้ไปปรากฏตัวในภาพยนตร์หรือซีรีส์ต่างๆหลายเรื่องเลยครับเช่น Liquid Dream The X-Files หรือจะเป็นหนังสือการ์ตูนโชเนนจัมป์ก็ตามนะครับแถมยังจะกลายเป็นมีมที่โด่งดังครับทำให้หน้าตาของชายคนนี้เป็นที่จดจำครับและกลายเป็นฝันร้ายของใครหลายๆคนก็ว่าได้ครับขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังเรื่องราวที่ช่องเล็กๆของพวกเรานะครับที่ชอบพูดคุยสามารถพูดคุยหรือนำเสนอเรื่องราวต่างๆได้ที่ในช่อง iTalk ได้เลยนะครับเพราะการพูดคุยเป็นเรื่องที่สนุกครับและก่อนจากลากันไปความฝันสุดแปลกของคุณคืออะไรสามารถพูดคุยได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ